ชุบ ยิงมันดีกว่าน่าจะง่ายกว่าเยอะเลย เฮ้ยมาแล้ว เราว่าน้ำหนีมันทำเราได้ด้วย โอ้ดีนะเจ้านากาใช่ไหม อ่านเงินมาละ ฟันมัน ฟันมันฟันมันชุกบินบินบินชุกช่างชิงช่าง ชิงช่างชิงช่างบินไวเหมือนกันเด้ โอ้หลายตาเลย โอ้ จูไม่ได้ดีกว่า มันต้องตายด้วยธนูนี้ มันหลบได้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  เอาเอาเอาเย มันมันหลบมันหลบมันหลบไว้ อืม อืม อืมถ้ามันโดนดอกหนึ่งมันจะได้ รู้ซึ้ง ผิวเหรอผิวเหรอ ผิวเหรอผิวเหรอ หรืออยากตายจริงๆฮะ ผิวเหรอ โอ้โห ดอกไม้ไฟชัดๆเราข้ามไปแล้วต้องมีของดรอปหน่อยสิ เฮ้ยเมื่อกี้เมื่อกี้รู้สึกเหมือนเห็นอะไรแวบๆพี่แมงกะพรุน อุ้ยแมงกะพรุนนั่นน่ะ บินต่อไปจนกว่าเราจะเจอฟอสมอ เฮ้ย นี่แล้วเนี่ย วิวเลยกะ เรือโจรสลัด ตายแล้ว เถื่อนเหรอ ตัวอย่างคือ